โยคะสี่ ภิกขุทั้งหลาย โยคะสี่ประการนี้สี่ประการเป็นอย่างไร คือ กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ อวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง กามทั้งหลาย ความกำหนัดในกาม ความเพลิดเพลินในกาม ความเยื่อใยในกาม ความหมกมุ่นในกาม ความกระหายในกาม ความเร่าร้อนในกาม ความหยั่งลงในกาม และความอยากในกาม ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า กามโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะเป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภวโยคะเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้นแห่งภพทั้งหลายตามความเป็นจริง ภพทั้งหลาย ความกำหนัดในภพ ความเพลิดเพลินในภพ ความเยื่อใยในภพ ความหมกมุ่นในภพ ความกระหายในภพ ความเร่าร้อนในภพ ความหยั่งลงในภพ และความอยากในภพ ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า ภวโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ เป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ทิฏฐิโยคะ เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น แห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น แห่งทิฏฐิทั้งหลายตามความเป็นจริง ทิฏฐิทั้งหลาย ความกำหนัดในทิฏฐิ ความเพลิดเพลินในทิฏฐิ ความเยื่อใยในทิฏฐิ ความหมกมุ่นในทิฏฐิ ความกระหายในทิฏฐิ ความเร่าร้อนในทิฏฐิ ความหยั่งลงในทิฏฐิ และความอยากในทิฏฐิย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า ทิฏฐิโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ เป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย อวิชชาโยคะ เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น แห่งผัสสายตนะหก ตามความเป็นจริง เมื่อเขาไม่รู้ชัด ซึ่งเหตุเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น แห่งผัสสายตนะหก ตามความเป็นจริง ความไม่รู้ ความไม่หยั่งรู้ ในผัสสายตนะหก ย่อมเกิดขึ้น นี้เราเรียกว่า อวิชชาโยคะ ภิกขุทั้งหลาย กามโยคะ ภวโยคะ ทิฏฐิโยคะ อวิชชาโยคะ เป็นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรม อันเป็นบาป อันเป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นเหตุให้เกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีทุกข์เป็นวิบาก มีชาติ ชรา และมรณะอีกต่อไป ฉะนั้น เราจึงเรียกว่า ผู้ไม่เกษมจากโยคะ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล โยคะสี่ประการ